เราก็อาจจะไม่อยากให้มีด้วยเข้าใจนะฟังนะหลายๆคนที่เป็นความรู้สึกแบบเนี้ยว่าพอเรามีองค์มีเทพแล้วเรารู้สึกแบบว่า มีสามีแล้วรู้สึกไม่ไม่ค่อยดีอ่ะเราไม่เป็นอิสระหรือว่าการที่เราจะทำอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเขามามาอยู่แบบบงการชีวิตเราหรือว่าการที่ต้องมีเพศสัมพันธ์หรือว่าอะไรที่เราแบบว่ารู้สึกแบบว่ามันน่ารำคาญมันรู้สึกไม่ไม่ชอบ มันเป็นภาวะที่เรียกว่าภาวะจิตของเราแล้วก็ภาวะองค์ในองค์เทพเราท่านปิดกั้นยังไม่อยากให้เรามีและหลายคนที่บอกว่ามีองค์แล้วมีคู่ไม่ได้ มีคู่ไม่ได้ก็เพราะว่า ถ้า ถ้ามีคู่ที่ไม่ดีที่ศีลศีลไม่เสมอกันหรือว่า
ค่ะ
ไม่มารับทางนี้ไม่มาศรัทธาทางนี้ด้วยท่านก็จะไม่อยากให้เรารู้ เรามีอ่ะเราก็จะมีความรู้สึกแบบว่า ตอนนี้เหมือนเราต้องทำงานหรือว่าต้องหาเวลาในการเพียรภาวนาปฏิบัติถวายท่านมากกว่า มันก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกจิตเราอ่ะ ไม่อยากเพ่งมองผู้ชายหรือไม่อยากมีคู่แล้วหรือว่าเคยมีมาแล้วแล้วเบื่อหรือว่าผู้ชายเจอผู้ชายที่ไม่ดีเจอผู้ชายที่เห็นแก่ตัวหรือว่าไม่มีความรับผิดชอบเราก็เลยมองว่าเราเป็นผู้หญิงที่สามารถดูแลลูกได้หรือว่าอยู่คนเดียวได้เรา เราสามารถอยู่อยู่แบบเป็นผู้หญิงแกร่งได้ ตรงนี้มันก็เป็นอะไรที่เรียกว่าหัวใจของพระแม่ที่อยู่ในตัวเราก็คือเป็นผู้หญิงแกร่งแล้วก็มีความกล้าหาญไม่กลัวต่ออุปสรรคแม้แต่เราจะอยู่คนเดียวก็ไม่เป็นไรและเราไม่ได้มองถึงเรื่องกามเมไม่ได้มองถึงเรื่อง เสพกามหรือว่าเราไม่ได้มีกิเลสตรงนั้นไง ถ้าเราไม่ได้มีกิเลสตรงนั้นเราก็จะไม่มองเรื่องการมีคู่ แต่ถ้าเกิดบางทีการมีคู่เนี่ยเพื่อเพื่อช่วยกันหนุนนำอุปถัมภ์ค้ำชูกันอย่างเงี้ยก็ได้แต่ถ้าเกิดบางคนน่ะมีคู่แล้วแล้วเหล้าเมาเหล้าใช่ปะ หรือว่าเสพยาหรือว่าทำตัวไม่ดีผิดศีลทำให้เราเหนื่อยใจอีกมันก็กลายเป็นว่าไม่มีซะดีกว่า เราอยู่คนเดียวสบายใจกว่ายุคนี้สมัยนี้หลายๆคนก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยแบบว่าอยากจะมีคู่เท่าไหร่ หลายๆคนเป็นแบบนี้แต่ว่าในภาวะของคนมีองค์จริงๆมันจะเป็นมีความรู้สึกแบบว่า ความรู้สึกของลูกที่เป็นอ่ะมันเป็นการที่เรียกว่า เบื่อแล้วก็ปลงและภาวะองค์ในด้วย เข้าใจปะนะ น่าจะ
หนูมองผู้ชาย
มองเป็นอากาศ <laughs> ทั้งๆที่สวย ทั้งๆที่สวยแล้วก็แบบ ดูหุ่นดีแล้วก็แบบเป็นที่ต้องตาต้องใจของผู้ชายมากๆเลยนะลูกอ่ะทั้งหุ่นทั้งหน้าตาทั้งอะไรเงี้ย คือเราแบบเป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วก็มี มีผิวพรรณรูปรูปลักษณ์หน้าตาดี เป็นที่จับตาเลยแหละแต่เรากลับไม่อยากมีใช่ไหม นี่แหละท่านอาจจะให้เรารู้สึกแบบว่า ปิดกั้นนะปิดกั้นใจเรา ไม่งั้นเดี๋ยวเข้ามาเต็มเลย <laughs> เลือกไม่ถูกอีก เดี๋ยวเข้ามาเต็มเลยเนี่ย เพราะว่าสวยด้วยนะ แม่ก็รู้นะ ในวันนี้พอเข้าใจแล้วเนาะว่าการที่เรามีองค์เราต้องปฏิบัติอย่างไร มีคำถามอะไรอีกไหม
หนูติดตามจากใน TikTok แล้วก็ดูเป็นหลายเดือนแล้วแหละค่ะแม่เพราะว่าถ้าดูรีวิวนะเออหนูก็หนูก็มีความคิดนะหนูก็เป็นคนใต้นะหนูก็พูดเฮ้ยจะพูดว่าแบบไงแบบว่าเออเราทำถูกวิธีไหมเหมือนที่หนูทำเนี่ยหนูก็คือแบบหนูก็ยังยังเด็กนะแม่นะคือแบบบางทีหนูทำอะไรแบบไม่รู้เท่าเหตุการณ์อะไรแบบนี้เออหนูก็อยากถามแบบฉันทำถูกไหมแบบนี้แบบยังไงหนูก็รักพระแม่มาแล้วหนูก็อยากอยากทำให้ถูกวิธีแม่หนูก็ไม่เคยรักเลยนะคือวันพระเนี่ยหนูก็จะซื้อพวกดอกไม้จุดกำยานที่ห้องหนูมีหมดเลยนะแม่นะ
อ่า อ่าอ่าอ่า อืม เออ นะ อืม อืมอืม อืมอืม อืม อืม
ถ้าเหมือนวันไหนที่หนูไม่สบายใจแบบนี้หนูก็จุดธูปพูดกับคนเดียวพูดคนเดียวพูดกับธูปอ่ะอย่างนู้นอย่างนี้เหมือนกันนะ
เออ ที่กำยาน
แต่ก็จริงนะแม่แต่หนูรับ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 พระแม่มานะจากหนูอะเริ่มจากศูนย์
อ่า
จากคนไม่มีอะไร
อ่า
หนูว่าเป็นคนแบบไม่อยากพึ่งพ่อแม่คือหนูมาสร้างเองหมดเลยนะแม่นะเหมือนรถเหมือนมีที่การงานอะไรแบบเนี้ย
อืม อืม อืม
คือหนูอยู่ห่างกับพ่อกับแม่นะหนูมาทำงานต่างอำเภอนะหนูเป็นคนจังหวัดสุราษฎร์ก็จริงแต่หนูมาอยู่คนละอำเภอกับพ่อกับแม่
อืม
แล้วทีเนี้ยหนูพ่อกับแม่หนูไม่ได้ไม่ได้ขอเงินอะไรนะหนูก็คือทำชีวิตของหนูเหมือนหนูสร้างฐานะตัวเองอะ
อืม อืม
เหมือนแต่จริงนะหนูแต่ไม่สูญเลยตอนนี้หนูก็มีรถมีหน้าที่การงานที่ดี
อืม
หนูไม่มีไม่จำเป็นต้องมีแฟนก็ได้ความคิดของหนูนะ
เพราะว่าเป็นคนเก่งไงเพราะว่าเป็นคนเก่ง
ถ้าหนูว่า มันก็ได้
เป็นคนเก่งแล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองสูงแล้วก็ไม่จำเป็นต้องมีแฟนก็ได้เราดูแลตัวเองได้เพราะว่าเราสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้และไม่ต้องพึ่งพาใครก็ได้อันนี้สาวมั่นนะเป็นสาวมั่นจริงๆแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จมากขึ้นนะลูกนะสาธุลูก